11 อย่าง 11 จาน 2,500 บาทตลอดเดือนกันยายนนี้โคตรจะคุ้ม เมนูเซตใหม่ประจำเดือนกันยายนนี้ 11 อย่าง 11 จาน 2,500 บาท โอ้โห หมดนี้เลย มีทั้งหมูหันนะครับ มีทั้งสามเซียน หมูกรอบ หมูแดง เป็ดตับเชียง มีจอหมู มีนี่กุ้งไข่ขยี้
ไข่ขยี้
นี่ยำวุ้นเส้นข้าวผัดเซี่ยงไฮ้ปลากระพงทอดสมุนไพรใหญ่ๆอย่างนี้ มีหมูแผ่นให้ มีแคปปลาให้อีก 11 อย่างอ้าวลืมต้มแซ่บ โอ้โห 2,500 บาทตลอดเดือนกันยายนนี้ที่ตามใจปรารถนา ชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดที่คุ้มค่ามาก เราอยากทำ
4-5 คนได้เลยเนี่ย
โอ้น่าจะ 6 ถึง 8 คนนะนี่ฉันขอหมูหันก่อนแล้วกัน อันนี้ก็คุ้มแล้ว ปกติเนี่ยหมูหันอย่างเดียวน่ะรู้ไหมเท่าไหร่ ครึ่งตัว 2,000 กว่าแล้ว แต่นี่ชุดนี้ 2,500 เดือนกันยานี้เท่านั้นนะครับ ใครๆก็อยากกินหมูหันตามใจปรารถนา แต่วันนี้นาทีนี้เดือนกันยายน 11 อย่างลืมไปมีข้าวให้อีกหนึ่งโถ
เน้นๆเลย
<laughs> เยอะมาก มาเลยไม่ต้องสั่งชุดอื่นเลยเนี่ยข้าวผัดเซี่ยงไฮ้นี่อร่อยมาก ฉันชอบ
น้ำพริกเซี่ยงไฮ้ของร้านเราเอง
ใช่แล้ว ตลอดเดือนกันยายนนี้นะครับ ปรับเวลาเปิดปิดใหม่ด้วย วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนวันเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์ 11 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืน ชุดนี้ขายดีแน่นอน อร่อยด้วย ชอบไหมเผ็ดหน่อยนะ ดี
เผ็ด
11 อย่าง 2,500 กับชุดอย่างนี้ โคตรจะคุ้ม ไม่รู้จะพูดคำไหน เอาหมูกรอบ
จุกๆไปเลย
หมูกรอบมาหน่อย จานนั้นอ่ะ
เนี่ย แค่ไอ้จานนี้นี่ก็แบบ
โอ้ยเจอหมูหันเข้าไป หมูกรอบ โอ้โห สารพัด นี่ หมูกรอบทอง หน้าสาขาตลาดทนก็มี ที่ไหนก็มีแต่ว่ามากินที่นี่ก็ได้อีกแบบหนึ่ง
ครบเซต ไอ้ไข่ขยี้ก็น่ากินนะ
กุ้ง อร่อย ชอบข้าวผัด
จะกินอะไรก่อนดี
เอาซุปมาซุปนะ ซุปนี่ ซุปหมู
ต้มแซ่บ
11 อย่าง ซับเข้าไป ดีมาก